กรี๊ดมากรี๊ดมา ถ้าจะกรี๊ดกันขนาดนี้จะปูเสื่อนั่งตรงนี้แล้วนะ ไหนๆก็มาโชว์จัดเต็มกันทุกคนทุกศิลปินขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกกันวันนี้แค่วันแถลงข่าวนะฮะไม่งั้นเริ่มดีกว่านะฮะเราต้องมารู้แล้วว่าคอนเซ็ปต์ของคอนเสิร์ตครั้งนี้คืออะไรนะฮะมาไม่งั้นถามที่พ่อใหญ่สองคนก่อนดีกว่า
อะไร
อะไรนะ
คืออะไร
พี่ใหญ่พี่ใหญ่โทษ
ก่
แม่คุณเต้นไม่ได้ห่วงข้อเข่าเลยนะฮะ
อนที่เราจะ เคลียร์ถึงเรื่องพ่อใหญ่เนี่ยเรามาเคลียร์เรื่องชุดกันก่อนเดี๋ยวครับผม
ใช่
ชุดคุณนี่คือได้แรงบันดาลใจจากอะไรฮะ
คุณครับเขาบอกผมให้ใส่ชุดลำลองผมก็ใส่สบายๆมา
ดอกไม้นี่คือเมียติดให้ป่ะฮะเนี่ย
เดี๋ยวนะครับเรามาบอกถึงคอนเซ็ปต์ดีกว่านะ
ครับผม
คุณอย่าไปยุ่งเรื่องชีวิตผมเลยนะครับ
ครับผม
อ่ะคุณบอยนะบอกคอนเสิร์ตนะครับว่าครั้งนี้
ครับ คอนเซปต์ฮะคอนเซปต์ก่อนก็มาเริ่มกันที่ชื่อคอนเสิร์ตก่อนนะครับผมชื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยชื่อว่า Love is in the air Channel 3 Charity Concert นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดความจริงคำว่า
ครับ ครับผม
Love is in the air เนี่ยนะฮะมันเป็นสำนวน
ฮะ ฝรั่งเฮ้ย
ใช่
เหรอครับยังไงฮะ
ใช่ฮะ แต่
คุณให้เบลล่าพูดไหมฮะนะ
มัน คุณลองพูดชื่อนี้นะฮะชื่อคอนเสิร์ตครับผม
เย้
ถ้าพูดแบบ
ไหนคุณบอยพูดเลยฮะ
Love is in the air
เดี๋ยวทำไมเวลาคุณพูดคุณต้องเอาปากล่างมาโดนไมค์ด้วย
ทำไม
ผมไม่ได้เอามาโดนปากผมห้อยมาโดนเองพอใจแล้วฮะ
อ๋อเหรอฮะ เหงื่อคุณใหญ่กับฟันอีกนะช่วงนี้ไปทำอะไรมาครับเนี่ย อ๋อขอโทษนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุณบอกคอนเซ็ปต์ให้จบก่อนดีกว่าครับเชิญครับ
ครับผมก็คอนเซปต์คอนเสิร์ตครั้งนี้อย่างที่บอกนะฮะ Love is in the air เนี่ยความจริงแล้วเป็นสำนวนนะฮะซึ่งแปลว่าการตกหลุมรักนั่นเอง
ครับผม โอ้ว้าว
แต่ว่าถ้าเกิดว่าแปลให้ตรงตัวแล้วนะฮะอย่างที่ทุกคนรู้ Love is in the air ก็แปลว่าความรักที่โบยบินอยู่ในอากาศนั่นเอง
เฮ้
ซึ่งก็เหมือนกับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยพวกเราจะพาทุกคนที่อยู่ที่นี่เลยนะครับโบยบินนะฮะถือว่าทุกคนเนี่ยเป็นผู้โดยสารนะฮะ
ย ครับผม
ที่พวกเราจะพาทุกคนไปพบเจอกับความสนุกสนานไปพบเจอกับ คอนเสิร์ตประวัติศาสตร์ที่บอกว่าไม่มีใครทำ
โอ้โห
คุณคิดว่าจะมีคอนเสิร์ตไหนที่จะเอาดารา200กว่าคนขึ้นเวทีมีไหมฮะ
เดี๋ยว
ตอบสิผมถามคุณเนี่ย
อ๋อขอโทษครับผมก็นึกว่าไม่มีครับผม
ไม่มีนะฮะ
ยิ่งใหญ่มาก
พี่บอยเขาเล่นใหญ่ไปแล้วเราต้องเล่นใหญ่ไปด้วยสิ
ๆเอาใหม่นะพี่ถามใหม่มาถามใหม่
คุณคิดว่าจะมีคอนเสิร์ตครั้งไหนนะฮะที่จะมีคนทำไหมฮะมีดารากว่า200คนคุณว่ามีไหมฮะ
ไม่มีแน่นอนครับผม
มันไม่มี
เพราะว่าการเอาศิลปิน200กว่าชีวิตที่แบบชื่นชอบมาไว้ที่เดียวกันเนี่ย
ใช่
ยากมากยาก
ถูกต้องอ่ะ ถามพี่ใหญ่ไปแล้วถามคนอื่นไปดีกว่าถามน้องบอม นะฮะ
ครับผม
บอมกับเคนบ้างดีกว่าว่าจริงแล้วเนี่ยครั้งนี้บอกคอนเซ็ปต์ไปแล้วมีการเตรียมตัวอะไรในคอนเสิร์ตครั้งนี้บ้าง Love is in the air
ครับผมก็ความพิเศษนะครับผมอย่างที่พี่บอยบอกไปก็คือดารากว่า 200 ชีวิตจะรวมกันในเวทีเดียวนะฮะแล้วก็เราจะมีเซอร์ไพรส์นะครับผม
ครับ
จะให้ 200 คนเนี่ยลงไปหาทุกคนเลยครับ
เฮ้ยใกล้ชิดไป
เอาเรื่องจริงเรื่องจริง
จริงเหรอฮะอ๋อ
ครับผมเรียกว่าเป็นการบริการแบบ first class เลยครับ
ครับผม เคนแล้วฮะ
ครับผมก็นอกจากนักแสดงพวกเราก็ยังมีเพลงนะฮะอย่างเมื่อกี้พวกเรารีมิกผู้ครองไป
อ่า
แล้วไปดูกันว่าวันจริงเนี่ยพวกเราจะมีเพลงอะไรพิเศษพิเศษไปมอบให้อีกเพลงฮิตเนี่ยเพียบเตรียมร้องตามกันให้ได้แล้วกันเตรียมร้องกันให้ดีแล้วกัน
เคนอย่าไปบอกเขาหมดเดี๋ยวเขาก็หมดเซอร์ไพรส์หมดเลยครับอย่างนี้
อ้าว บอกไม่ได้พี่
ค่อยๆบอกเดี๋ยวเขารู้ก่อนหมด
เอาทีละนิดทีละนิด
โอ้บอกเลยครับว่า อะไรที่เราคิดว่าเราจะเห็นใช่ไหมฮะ
ฮะ
เราไม่เห็นนะครับ
อ๋อ
แต่อะไรที่เราคิดว่าเราจะไม่เห็นเนี่ย
ฮะ
ก็ไม่เห็นเหมือนเดิม
เดี๋ยวผมมี
ไม่
จริง
สรุปคนที่ไปดูเราเนี่ยเขาจะได้เห็นอะไรจากเรา
เขาจะเห็นอะไรไหมโอ้
เห็นสิครับเห็นแต่ว่าเราต้องอุบไว้ก่อน
อ๋อ
แต่โอ้รับรองเลยว่าเรื่องแสงสีเสียงแล้วก็
อ๋อ
Special Effect เนี่ยสุดยอดครับ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
จริงๆฮะ
แหม
มาริโอครับ
ครับ
ครับ
ร้อนไหมครับ
ผมร้อนครับ เฮียร้อนไหมครับ
อ๋อก็โอเคอันนี้เป็นวิถี biker เหรอฮะ
วิถี biker ครับร้อนลมไม่ผ่านเลยครับตัวนี้ ขอบคุณสไตลิสต์ด้วยครับผม
เอานะแล้วคุณจะไปยุ่งอะไรกับการแต่งตัวทุกคนครับคุณบอย
เฮียยุ่งอะไรเฮีย
แล้วคุณมั่นใจเหรอครับเนี่ยฮะ
อะไรนะฮะ
ถ้าคุณมีถือถ่านคุณก็พร้อมเสิร์ฟด้วยเหมือนกันนะก็ชุดคุณเนี่ยฮะ แหมคุณกล้าแซวคนอื่นเขา
คุณก็กล้าที่จะแซวผมนะฮะคุณมั่นใจในทรงผมของคุณนะฮะ
แล้วมันทำไมฮะมันไป ทำอะไรกับปล่องไฟบ้านคุณไปแล้วครับอ่ะ
พอแล้ว
เฮ้ยเฮียนี่มันทรงแสกกลางในตำนานเนี่ย
โอ้ครับเปลี่ยนคนถามดีกว่านะฮะไปที่คุณเกสดีกว่า
ครับผม
คุณเกสนะฮะรุ่นใหญ่อย่างคุณต้องเป็นระดับ co-pilot ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวรุ่นใหญ่อะไรนี่รุ่นใหญ่
นี่เมื่อกี้ก็ผ่านไปเป็นกัปตันเป็นสจวต
อ่า
หนุ่มสจวตสาวไปหมดแล้วนะฮะคราวนี้ระดับ
โอเค
co-pilot ของคุณ
หัวหน้า co-pilot อย่างผมนะฮะอยากจะบอกเลยนะครับว่า
แน่นอน มีการเตรียมตัวอะไรบ้าง
คุณผู้ชมเตรียมตัวไว้เลยนะครับโดยเฉพาะสาวๆนะฮะเพราะว่าผู้ชายแมนๆอย่างเราเนี่ยจะมีการแบบว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการคาดหวังว่าจะดู
เฮ้ย
มันอาจจะอยู่ข้างใน แต่ว่าเราจะได้โชว์หรือเปล่าเนี่ยรับรองว่าถ้าเกิดเปิดให้ดูนี่เป็นลมแน่นอนเตรียมตัวไว้นะครับผู้ชายแมนๆอย่างเราเจ๋ง
อ๋อ นี่ไงข้างในไงโชว์หัวใจเป็นโชว์ที่มาจากใจ
ใช่ถูกต้อง
น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ผมว่าน่ามีโชว์มากกว่านั้นแน่นอนนะครับ
ใช่ ขอบคุณมากครับ
และอย่างคุณนี่คุณมีคู่อริหรือคู่จิ้นของคุณมาคุณจะไม่คุยกับเขาหน่อยเหรอ
ครับครับ
พูดพอดีปล่อยผู้ชายพูดมามากพอแล้ว
ว่า อ่า
แล้วก็อย่าลืมว่ายังมีสาวสวยสามคนอยู่
อย่าลืมอย่าลืม
สาวสวยไม่ได้มีแค่พวกเราสามคนแน่นอน แต่รับรองว่าจะต้องมีแอร์สาวมาเพิ่มอีกเยอะมากๆแล้วจะบอกว่าแต่ละคนต้องแซ่บพริกแสนเม็ดจ้ะ
ครับ เข้าใจไปด้วยนะจ๊ะนี่
ครับผมไม่กลัว
ใช่จ้ะ
สู้ได้หรือเปล่าคุณโกแอร์
อยู่แล้ว
ก็พวกแอร์หนุ่มๆอย่างแบบเฮบอยเฮ
สาวหรือเปล่า
เขาเรียก
เกก็คงจะได้แค่แบบ
อะไรนะแอร์หนุ่มๆ
เอ๊ะ
แอนหนุ่มๆเรียกสจวต
เดี๋ยว
เขาเรียกสจวตไง สจวต
อ้าวไม่ใช่นักบินเหรอ
ไม่ใช่
นักบินอ่ะให้เป็นนักบินก็ได้
battle เลยดีกว่า battle เลยดีกว่า
ไม่ battle ไม่ battle
battle battle battle
เออ battle battle battle
เพราะว่าจะเก็บไว้
อ๋
อ๋
ในคอนเสิร์ตค่อยไป
อ
อ
เจอกันที่นู่น
โอเคฮะ
ถ้าเป็นสไตล์ battle ก็อาจจะมีเกรซแม็กคู่นี้เขา battle กันแต่ถ้ามาสาย
อ่า
featuring
ครับผม
เจมส์ฮะ
อ่า
อยาก featuring กับใครดูให้ดูหรือเปล่าครับ ร้อง featuring กับใครให้ฟังหรือเปล่าครับ
อ๋อ ตกใจผมนึกว่า featuring อะไรครับผม พี่พูดสองแง่สองง่ามซะผมคิดเลย
นี่ เจมส์คิดเองแล้วล่ะ
<laughs> featuring ครับคือรับรองครับว่าคอนเสิร์ตอันนี้นะครับจะมีการ featuring แล้วก็มีคู่ขวัญคู่จิ้นคู่ทุกๆอันที่ทุกคนชื่นชอบ นี่ดูอย่างคู่ผมซะก่อน
ยังไง
ผมแอบเห็นเขาไปลงไปเรียนเต้นมาชึบชับชึบชับอยู่
ก็ต้องนิดนึง
รับรอง นิดนึงใช่ไหม
ใช่
รับรองว่าจัดเต็มแน่นอนครับผม
ค่ะ
ครับแล้วเบลล่าล่ะฮะวันนี้คือเตรียมมาโชว์พร้อมกับเจมส์เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ก็เตรียมตัวมาก็แบบแอบฟิตมาเต็มที่เลยค่ะ เพื่อทุกๆคน
ครับผมโอเคนะครับแล้วก็ สุดท้ายหลายๆคนอยากรู้ว่าเนี่ยคอนเสิร์ตที่มันดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้พูดไปอลังการขนาดนี้จะจับจองซื้อบัตรกันได้ยังไงครับที่ไหนฮะน้องมิ้นบอกได้ไหมครับ
ก็เราจะขายบัตรวันแรกเลยนะคะ วันที่ 18 มีนานี้นะคะ ทุกคนต้องไปจับจองให้ได้ที่ไทยทิคเก็ตนะคะ ก็ติดตามได้ทาง www หรือว่าเบอร์โทรไทยทิคเก็ตได้เลย
คุณรู้ไหมครับที่คุณกรี๊ดเนี่ยมิ้นพูดไม่มีใครฟังนะฮะ คุณอย่ากรี๊ดสิครับผม คุณกรี๊ดเนี่ย
นี่เลยนี่เลยตามนี้เลย
อ่านจอเอาอ่านจอ
อ๋อ
อยู่ด้านหลังแล้วค่ะ ค่ะก็มีตั้งแต่ VIP
ครับผม
นี่
นะคะก็ตั้งแต่ราคา 4,000 บาท 3,000 บาท
ครับ
2,500 บาท 2,000 บาท 1,000 บาท 800 บาท และ 500 บาท ก็ต้องรีบจับจองกันอยากนั่งที่ไหนก็รีบไปจองกัน
ครับ
เพราะว่าเนี่ยมีแค่ flight นี้ flight เดียวนะคะ
อ๋อ
มีแค่รอบเดียวค่ะอย่าพลาดค่ะ
สำคัญมากสำคัญมาก
ถูกต้องแบบที่เบลล่าบอกไปนะฮะวันเดียวเท่านั้นนะครับควรจะจับจองนะฮะ
ใช่ ค่ะ
มีหลากหลายราคาด้วยกันอ่ะให้อาจารย์ใหญ่ครับอาจารย์ใหญ่บอกปิดท้ายดีกว่าเชิญชวนมาหน่อยครับอาจารย์
แม่พูดเหมือนผมตายแล้วเลยนะตอนนี้ ยังนะยังอยู่นะครับผมอะไรยาวๆนี่ให้ผมพูดตลอดเลยนะครับผมก็ฝากด้วยครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะฮะ Love is in the air Channel 3 Charity Concert นะครับก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งสำคัญเป็นปรากฏการณ์สำคัญของพวกเราเหมือนกันนะครับผมที่ช่อง 3 ของเราเนี่ยอยากจะจัดนะครับให้กับทุกๆคนเลยนะครับอย่างที่บอกไปเป็นคอนเสิร์ตที่มีคนมารวมตัวกันมากที่สุดนะฮะถึง200คนนะฮะเรียกว่าซื้อบัตรครั้งเดียวเนี่ยได้ดูดารา200คนก็คุ้มมากๆแล้วนะฮะที่สำคัญไม่ได้มีแค่คอนเสิร์ตนะฮะหน้างานของพวกเรานะฮะยังมีกิจกรรมอีกมากมายนะครับผมยังมีการออกบูธนะฮะ
ใช่ครับ คุ้ม ครับผม
ของเหล่าแฟนคลับนะฮะของเหล่าสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะฮะรวมถึงที่สำคัญนะฮะใครอยากเป็นเจ้าของของของรักของหงดาราเรามีประมูลด้วยให้ทำบุญกัน
ครับผม โอ้
เรียกว่างานกาชาดที่อายไปเลยนะฮะ
เฮ้ย งานการใหญ่ขนาดนั้นงานนี้ระดับนั้นเลยนะฮะโอ้
นี่คือ ใหญ่ขนาดนั้นนะครับผม มีอะไรครับคุณช่วยอ่านสคริปต์ให้หน่อยผมจำไม่ได้แล้วฮะ
แล้วก็มีการประมูลสินค้าใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
แล้วก็มีการสมทบทุนนะเข้าการกุศลด้วยได้ร่วมบุญกันด้วย
ถูกต้องนะฮะเพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยอย่างที่บอกมี
โอ้
charity
ครับ
นะครับเราจะนำเงินเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ป่วยหลาย ๆ ประเภทเลยนะครับมี
ใช่ครับหลายๆโครงการต่างๆครับ
น้องๆที่ปากแหว่งเพดานโหว่นะครับผมมีผู้ที่กำลังรักษาข้อขาของตัว
ใช่ครับ
ใช่แพ้ภูมิตัวเองด้วยพี่บอย
เองอยู่นะฮะ ถูกต้อง ขอบคุณครับคุณมาริโอครับนะฮะขอบคุณฮะ
ถึงว่ายืนอยู่แถวนี้ได้ยินอะไรก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บทั้งบอยทั้งเกสเลยว่าเฮ้ยแหม ครับผม
ฮะ ก็มีอย่างที่บอกครับไปมูลนิธินะฮะของคนที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองด้วยนะฮะโรคหัวข้อรูมาตอยด์นั่นเองนะฮะก็ฝากทุกคนนะฮะให้มาซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับผมอย่างที่น้องเบลล่าบอกคอนเสิร์ตครั้งนี้จัดรอบเดียวมีรอบเดียวพลาดแล้วพลาดเลยนะครับก็
ใช่ครับ รอบเดียว
18 มีนาคมนี้ก็เริ่มจองบัตรกันได้แล้วนะฮะผมที่สำคัญนะฮะวันนั้นนะครับผมไปจองบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์แต่ถ้าใครอยากมาจองกับดาราต้องไปที่ไหนฮะคุณเกศ
ใช่แล้ว
มาที่นี่เลยครับสยามพารากอนไทยทิคเก็ตเมเจอร์ชั้น 5 ผมกับคุณแมทภีรนีย์จะมาขายที่นี่ครับผม
โอ้โหเก่งมาก
ที่ไหนอีกครับที่ไหนอีก
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวฮะ 10 โมงครึ่งนะครับถึง 11 โมงครึ่ง
ครับ
ผมกับลุงโป๊ปจะมาขายอยู่ด้วยกัน
ครับผม
ครับผม
ครับผม ต่อไปนี้ก็จะมีคนที่แก่กว่าผมแล้วคือคุณโป๊ปนั่นเองครับผมก็
แม่ครับผม
มาซื้อกันได้นะครับผมฮะ
ครับผมทุกคนที่ซุปตาตัวขายมากเลยนะ โอ้ขายดีเดียวนะฮะแต่แน่นอนว่านอกจากวันนั้นนะครับไปขายแล้วแล้วก็มาเจอวันที่ 29 แล้วนะครับนี่คือซุปตาที่เห็นบนเวทีแต่วันนี้เมื่อกี้คือเพิ่งแบบเสร็จงานมาหมาดบึงมอเตอร์ไซค์มาเลยนะฮะก็มีอีกหนึ่งคนขึ้นโชว์ด้วยเป็นน้องใหม่ของเราน้องนายก็มานะฮะนายครับ
อ๋อ
โอ้ธรรมดาที่ไหน แต่แน่นอนนะครับเดี๋ยวแน่นอนว่าเดี๋ยวเจอน้องนายขึ้นมาถ่ายรูป
ใครที่ชื่นชอบน้องนายนี่บนเวทีคอนเสิร์ตเจอแน่นอน
ฮะ เจอแน่นอน
น้องนายเขาจะแบบ
เล่นขิม
ดีดกีตาร์ทุย
อ๋อครับผม
อย่าล้อเลียนน้องค่ะอย่าล้อเลียนน้อง
โถ่ย
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวป้าปกป้อง
ออกตัวแรงออกตัวแรง
อย่าเรียกพี่เขาอย่างนั้นเรียกยายได้เลย
ป้าก็พอแล้ว
มาอย่ายืนนิ่งๆเลยเรามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันดีกว่านะครับไม่งั้นตอนนี้นะฮะขอเชิญน้องนายด้วยเลยกันฮะน้องนายขึ้นมาเลยไหนๆก็มาแล้วนะครับขึ้นมาถ่ายรูปนะฮะพร้อมๆกันนะครับ กับซุปตาวันนี้นะฮะ กับงานแถลงข่าว Love is in the air นะครับ Channel 3 Charity Concert นะครับพี่ๆสื่อมวลชนรอสักครู่นะครับหน้าม้านมา โอ้โหบึงมอเตอร์ไซค์มาพันไหนเนี่ยทำไมหน้ายังใสหน้ายังนี่อยู่เลยอ่ะ ดูสิครับทำลุงก็หมอกันไปหมดเลยเนี่ยโอ้ มาพี่ๆสื่อมวลชนพร้อมนะครับ ซุปตาทุกคนพร้อมนะครับ ซุปตาทุกคนนะฮะมาถ่ายรูปนะฮะ ช่วยขมิบกันเข้าไปหน่อยนะฮะขยับกันเข้าไปนิดนึงนะครับ เอาละครับและนี่คือกัปตันนะครับและก็แอร์โฮสเตสทุกคนนะครับที่จะพาทุกคนนะฮะ ร่วมกับExclusive Flight นะครับพาบินพาฟินไปด้วยกันนะครับในวันที่ 29 นะครับ และก็อยากให้ทุกคนนะฮะได้เชิญชวนนะครับฝากนะครับพี่ๆน้องๆที่วันนี้มาร่วมงานแถลงข่าวอีกสักครั้งหนึงนะฮะเชิญชวนไปคอนเสิร์ตนะครับยาวๆไปเลยนะฮะเกรซเริ่มที่เกรซเลยครับ
อย่างที่บอกนะฮะก็เราจะได้ มาเจอดารานักแสดงกว่า 200 ชีวิตนะครับบนเวทีแล้วก็นอกจากทุกคนจะได้รับความอบอุ่นจากเราแล้วเนี่ยทุกคนก็ยังได้ทำบุญด้วยครับ
ครับผมก็อยากจะให้ทุกคนมานะฮะคอนเสิร์ตครั้งนี้นี่ทีมงานของพวกเรานี่เรียกว่าใช้ทีมงานแบบมืออาชีพระดับประเทศเลยนะฮะแล้วก็ โชว์ต่างๆก็เต็มที่รวมถึงไฟแสงสีเสียงก็จัดเต็มนะฮะก็เป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่พวกเราตั้งใจอยากจะมอบเป็นการขอบคุณให้กับแฟนๆช่อง3ทุกคนเลยครับ
ครับผมก็จากที่พี่ๆทั้งสองคนบอกไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าห้ามพลาดคือห้ามพลาดจริงๆครับเพราะว่าเราเริ่มขายบัตรกันตั้งแต่วันที่ 18 รับรองว่าถ้าเกิดใครไม่ไปจองวันนี้เนี่ยหมดนะ
หมดสิครับ
หมดใช่ไหมครับ
บอกว่าเลยต้องรีบนะฮะ
เพราะว่ามีรอบเดียว
มีรอบเดียวแล้วบัตรที่ไม่
ต้องรีบไปพอเปิดปุ๊บต้องรีบไปครับผม
ถูกต้องฮะ
ดิฉันจะพูดอะไรต่อได้คะ
พูดกันครบแล้วไม่เป็นไรหรอกมี FC เยอะแยะ
ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ คือยังไงพวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราได้ทำบุญร่วมกันด้วยนะคะ เป็นคอนเสิร์ตการกุศลค่ะ
ครับผมได้ร่วมบุญกันด้วยถูกต้องน้องนายสักหน่อย
ครับผมก็
โอ้โห
เดี๋ยว
พวกคุณดูนี่สิฮะขนาดนี้วันนี้นายเขานั่งมอไซค์มากระทันหันนะฮะ
ครับผม
ยังมีคนไปปริ้นป้ายกระดาษมาเลยฮะ สุดยอดเลย
ครับ
โอ้โหวันนั้นคงเยอะกว่านี้นะน้องนายเชิญครับเชิญชวนหน่อยครับ
ครับ ก็นอกจากจะมาเจอศิลปินที่ตัวเองชอบนะครับ ก็ยังจะมีเซอร์ไพรส์อีกมากมายนะครับขอเน้นย้ำนะครับว่าเซอร์ไพรส์นะฮะบอกไม่ได้จริงๆครับ ก็ถ้าใครอยากรู้นะฮะต้อง มากนะครับผม Love is in the air Concert นะครับ
โอ้เหมือนฟังสปอตอยู่ไหมฮะ
ใช่ครับเราพลาดไม่ได้เลยนะครับ
ผมก็เลยบอกเลยว่าผมไม่อยากกิน
เสียงหล่อมากเลยนะครับ
น้ำค้างดอยไหนเขาเนี่ยทำให้เสียงหล่อขนาดนี้เนี่ยต่อไปเลยดีกว่านะครับน้องแมทครับแมท
ค่ะของแมทก็ขอย้ำอีกทีนะคะ วันที่ 29 เมษายนนะคะ ที่ Impact เมืองทองธานีนะคะ อย่าลืมแล้วก็
ได้ครับ
มีตัวแทนก็คือแมทพี่เกตพี่บอย พี่โป๊ปไปขายบัตรนะคะ วันที่ 18 18 คือที่นี่มีแมทกับเกตไป แล้วก็วันที่เท่าไหร่นะคะพี่บอย
ใช่ครับ 18วันเดียวกันแต่เป็นที่เซ็นทรัลลาดพร้าวใช่ไหมฮะ
ไม่ของพี่บอย เซ็นทรัลลาดพร้าววันที่
ใช่ครับ
18 เหมือนกัน
ประมาณ 10:30 นะครับไปเจอพวกเขาได้นะครับน้องมิ้นครับเชิญครับ
ค่ะก็อยากย้ำอีกทีนะคะ วันที่ 18 แต่เช้าเลยนะ ทุกคนต้องไปจองจับจองบัตรดีๆ เพราะว่ารับรองว่า โอ้โห ดารามากันเกือบ 200 กว่าชีวิตนะคะ ของช่อง 3 เราขนมาหมดเลย 18 นี้ต้องไปจองบัตรคนแรกให้ได้เลยนะคะ
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็เป็นคอนเสิร์ตที่แฟนๆช่อง 3 พลาดไม่ได้ครับ แล้วพวกเราช่อง 3 ทุกคนก็เต็มที่แน่นอนครับ ก็มาดูกันเยอะๆครับ เรามีทั้งความสุขความเต็มที่ของเราให้ครับ ก็อยากให้ มาสนุกด้วยกันแล้วก็ได้ทำบุญด้วยกันด้วยครับ
นี่อย่างที่โอบอกนะฮะมาสนุกด้วยกันครับเคนครับเชิญครับ
จริงๆ นอกจากคอนเสิร์ตเราก็ยังมีพวกบูธที่ประมูลของเอาไปช่วยการกุศลด้วยนะฮะก็ ไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับพวกเราจะทำเต็มที่ฮะไปดูไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
นี่ครับเคนครับบอมครับคนสุดท้ายละรู้ว่าเรื่องพูดน้อยแต่ต้องพูดให้ใหญ่ครับ
ครับผมก็ โชว์ของพวกเราเนี่ยไม่ใช่แค่ 9 คนอย่างที่บอกว่ามีเกือบ 200 ชีวิต มีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายแม้กระทั่งตอนนี้พวกเราก็ยังไม่รู้นะก็อยากจะให้แบบมาดูกันนะครับ
ใช่ครับ
มีรอบเดียวครั้งเดียว แล้วก็สัญญานะครับว่าจะทำเต็มที่ครับ
แน่นอนนะยังไงก็อย่าลืมนะห้ามพลาดนะไปจองบัตรกันวันที่ 18 นี้ก่อนใครเลยนะครับในวันนี้มารวมตัวแล้วนะฮะก็ขอเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณสุรินทร์กฤตยาพงษ์พันธ์ ปฏิบัติการแทนรักษาการกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนะครับ ขอเรียนเชิญคุณประวิทย์มาลีนนท์ครับกรรมการบริหารบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดครับ คุณสรงรักณรงค์วิชัยรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายผลิตรายการสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีสีช่อง 3ครับ ต่อไปนะครับคุณบริสุทธิ์บูรณะสำริดครับผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3ครับ ต่อมาครับคุณอรุมามาลีนนท์คุณยุ้ยนะครับรองกรรมการผู้จัดการสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3ครับ คุณปิ่นกมลมาลีนนท์นะครับคุณดิวนะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดครับ คุณวริภามาลีนนท์คุณโอนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดและรองประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการบริษัทริสพร็อพเพอร์ตี้จำกัดครับ คุณณรงค์วิทย์เตชะธนวัฒน์ พี่หนึ่งณรงค์วิทย์นะครับ Executive Producer Music นะครับ บริษัท BEC World Public Company Limited ครับ ทุกท่านยังอยู่บนเวทีก่อนนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ตัวแทนของทั้งสามโครงการนะฮะร่วมถ่ายภาพด้วยนะครับ รองศาสตราจารย์ดรทันตแพทย์ชัยรัตน์เฉลิมรัตนโรจน์ครับ ที่สองนะครับนายแพทย์การพงษ์สามารถนะครับ คุณอรพินวัฒนวีครับ เอาละครับขอบคุณตัวแทนนะฮะของทั้ง3โครงการด้วยนะครับทั้ง4ท่านนะครับขอบคุณมากนะครับ และลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ยังไม่ครบนะครับอีกสักภาพนะฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ ห้ามพลาดนะครับเสาร์ที่ 18 มีนาคมนี้นะฮะเปิดจองบัตรวันแรกนะครับสำหรับ Love is in the air เอาละครับตอนนี้ขอบคุณนะฮะตัวแทนของทั้ง3โครงการด้วยนะครับ เอาละครับอย่าเพิ่งนะครับตอนนี้ท่านผู้บริหารแล้วก็ศิลปินดารานะครับขออีกสักช็อตหนึ่งนะฮะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะครับ คุณสันวรสพุทธเจริญลาภนะครับ รองผู้จัดการทั่วไปบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับ มอบช่อดอกไม้ให้กับคุณสุรินทร์ด้วยนะครับ ถือว่าร่วมยินดีนะฮะสำหรับงานแถลงข่าวครั้งนี้นะฮะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่นะครับของช่อง 3 เรานะครับ ที่มีศิลปินดารานะครับ มากมายคับคั่งเกือบ 200 ชีวิตทีเดียวนะครับซึ่งยิ่งใหญ่มาก เป็นภาพประทับใจวันนี้นะครับ คุณบอยปกรณ์ไม่ต้องยิ้มเกรงมากนะครับโอเคยิ้มสบายๆปล่อยปากนิดนึงครับโอเคดีมากครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญคุณอารยาจิตโรภาสครับผู้บริหารศูนย์การค้าสยามพารากอนนะครับขึ้นร่วมถ่ายรูปด้วยนะครับ เอาละครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันที่ 18 มีนาคมนี้นะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ถ้าใครอยากเจอนะฮะก็ไปเจอกันได้นะครับ 10:30 นะฮะสยามพารากอนชั้น 5 นะฮะเจอกับ คู่หูเกรทแมทได้แล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับตรงทางออกชั้น 3A นะฮะเวลา 10:30 เจอกับคุณบอยคุณโป๊ปนะครับ แล้วก็สามารถจับจองได้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ และขอขอบคุณนะครับทางผู้บริหารนะฮะแล้วก็ศิลปินดารานะจากช่อง 3 เราด้วยนะครับปรบมือดังๆนะเป็นกำลังใจให้เขานะฮะสำหรับวันแถลงข่าววันนี้ด้วยนะครับ แน่นอนสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะไม่ต้องไปถึง backdrop นะครับเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนนะสัมภาษณ์ศิลปินดาราของเรานะบนเวทีตรงนี้เลยนะครับ